รียนนะคะ ที่ทักหลังไมค์แล้วก็ถามว่าเออครูคะหนูก็คือแบบมือใหม่มากๆเลย แต่ว่าอยากจะเริ่มต้นมีรายได้จากงาน digital product อ่ะไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอะไร ก็เลยโอเค มาเดี๋ยวป๊อปจะมาแนะนำให้นะคะว่ามือใหม่นะคะ สิ่งที่คุณเริ่มต้นได้เลยทันทีสำหรับงาน digital product ก็คืออ่าทำงานขายบนตลาด Etsy แต่ก่อนอื่น คุณจะต้องรู้ก่อนว่า Etsy ตอนที่คุณเปิดร้านจะมีค่าธรรมเนียมเปิดร้าน สิบห้า เหรียญค่ะก็ราวๆเอ่อเจ็ดแปดร้อยบาทประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเทียบกับตลาดอื่นๆแล้วก็ยังถือว่าเปิดร้านได้เลยยังง่ายกว่า อย่างยุคนี้ก็บอกเลยว่ามี AI ทำรูปเยอะมากนะคะ แล้วก็สิ่งที่ป๊อปเอามาพาทุกคนทำอ่ะป๊อปพาทำจาก chatgpt เพราะอ่ะหนึ่งก็คือมันง่ายแล้วสองก็คือเอ่อไม่ต้องออกไปไหน เกือบ finish อ่ะเกือบ finish ได้เลยที่ chatgpt เครื่องมือที่เราจะทำเครื่องมือที่เราจะทำตัวชิ้นงานก็คือ chatgpt ถูกไหมอ่ะ step ถัดไปตลาดที่คุณกำลังจะไปขายและแน่นอนป๊อปจะพาทุกคนไปดูที่ตลาด Etsy ค่ะอ่ะที่สำคัญมันมีสาม product อ่ะมันมีสาม keyword ที่ป๊อปอะทำ research มาแล้วอ่ะป๊อปหา niche มาแล้วว่ามือใหม่เริ่มต้นได้และไม่ต้องไปแข่งแย่งกับตลาดที่เขาทำอยู่เดิมเยอะๆที่คนทำเยอะๆแต่คุณต้องอาศัยหนึ่งคือรักการเรียนรู้สองคือส่งงานสม่ำเสมอสามคืออย่าท้อถ้ามันยังขายไม่ดีแค่ปรับเท่านั้นเองเดี๋ยวป๊อปจะพาไปดูสาม keyword อ่าสาม keyword ซึ่งไอ้สาม keyword นี้มันถูก research มาแล้วแล้วก็จากอันนี้เลยนั่นก็คือ digital sticker ลูกค้าเอาไปใช้กับการเขียน planner อ่าที่ทุกคนเห็นป๊อปโพสต์วันก่อนที่ป๊อปให้น้องพีทำอ่ะก็คือป๊อปให้เขาเลือกอันง่ายๆให้เขาทำแล้วก็เริ่มได้เลยไม่ต้องคิดเยอะถัดไปอันนี้เป็นอ่า affirmation card นะคะอ่า affirmation card คืออะไร affirmation card ก็คือการ์ดเหมือนการ์ดเอ่อพูดคำคมตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยอ่าข้อดีของ affirmation card คือมันเป็นแค่คำก็ได้ไงมันไม่ต้องใส่รูปก็ได้ก็คือขายได้แล้วเออแล้ว oracle card คืออะไร oracle card กับ affirmation card สามารถขายอยู่ใน keyword เดียวกันได้อ่าต่างกันตรงที่ oracle card จะมีการอ่านการ์ดอ่านความหมายอ่าแต่ affirmation ก็คือเหมือนพูดคำบวกบวกอ่าพูดคำที่ทำให้อ่าเรามีพลังงานดีตอนเช้าอะไรเงี้ยแต่ oracle card มันจะมีการ reading ก็คืออ่านข้อความนั้นด้วยอ่านความหมายของข้อความของไพ่ใบนั้น oracle card มันก็คือคล้ายๆไพ่ยิปซีอ่ะ step อันมาอันถัดมาก็คือ tracing ค่ะอ่ะ tracing ก็คืออย่างเงี้ยค่ะไม่รู้จะบอกยังไงก็อย่างเงี้ยก็คือเขียนตามอ่ะเขียนตามเส้นอ่ะแต่มันมันไม่ใช่เป็นของเด็กไงคือสมัยที่เราเขียนกอไก่เขียน เอ บี ซี อ่ะเราจะเขียนลากลากตามเส้นใช่ไหมมันคือ tracing แต่อันนี้มันเริ่มเป็น tracing ของของเด็กโตของวัยรุ่นอ่ะเขาอ่ะก็จะทำแบบเนี้ยเขาก็จะเขียนแบบเนี้ยเอออันนี้แหละที่เราเรียกว่า tracing นะคะถ้าใครที่ไม่รู้จะเริ่มยังไงเห็นตลาดแล้วรู้แล้วว่าโอเคมันมีอยู่แล้วมันขายได้แล้วอ่าตลาดเขาทำแบบนี้กันแล้วแล้วคุณอยากจะไปลองทำก็มีมาแนะนำให้สำหรับคนที่โอเคอยากเริ่มแล้วแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงก็หนึ่งคอร์สนะคะอ่ะหนึ่งคอร์สอ่ะหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบซื้อสองคอร์สแถมหนึ่งคอร์สก็คือสามคอร์สนั่นแหละอ่ะคุณจะได้ราคา สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทโซห้าเดือนห้าและก็ลดทั้งหมดห้าวันอ่าเอาเป็นว่าถ้าคุณสนใจอ่าคลาสไหนหรือ product ตัวไหนนะคะเลือกเลยเอาที่จริตของเราหรืออยากจะลอง test ทั้งหมดเลยก็จัดไปเลยค่ะสองแถมหนึ่งอ่าไปบอกทักไปบอกแอดมินนู่นข้างบนอ่าแอดมินอยู่ข้างบนนะคะแอด Krupop นะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าโปรห้าก็ได้